สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ฝนตกไปพักหนึ่งช่วงสายๆนะคะแล้วก็ พอตอนเย็นนะคะ มาเดินสำรวจนี่แล้วดูนี่ค่ะ ฝีมือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ตัวเจ้าตัวนี้เท่านั้นนะคะ ที่มันมาแอบกินเนี่ยเป็นประจำเราจะต้องคอยมาสำรวจคอยมาดูเนี่ยค่ะ มันก็คือหอยทากนั่นเองนะคะนะคะ เราก็ต้องคอยเก็บเอาไปทิ้งนะ ถ้าใครไม่ได้ใช้ยานะคะ ซึ่งซึ่งเราไม่ได้ใช้ยานะ บางคนเขาก็จะใช้อ่า ยาฆ่าหอยอะค่ะ ที่มันเป็นเม็ดสีชมพูอะมาโรยๆก็ได้นะคะ คือถ้าเราปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ย เราโรยรอบๆกระถางนะคะโรยรอบๆกระถางก็ได้นะ แต่นี่ปลาเก็บไปโยนทิ้งนะคะ นี่อันนี้อีกนี่ เยอะมากเลยค่ะ ต้องคอยเก็บไปทิ้งนะเพื่อนๆถ้าเห็นน่ะหรือถ้าเจอไข่มันนะจะเป็นเม็ดสีเหลืองๆคล้ายๆกับปุ๋ยละลายช้าค่ะอันนั้นน่ะเอามาบี้ทิ้งให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าออกลูกออกหลานเยอะมากอะค่ะ เนี่ยดูสิ ตัวอันตราย โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาไปโยนทิ้งก่อนนะคะ